สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกับครูแนนอีกแล้วนะคะอ่าที่จริงแล้ววันนี้เราจะต้องเปิดภาคเรียนแล้วถูกไหมคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยมันยังไม่ดีขึ้นนะคะ ทางโรงเรียนก็เป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆเนาะ กลัวว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นคลัสเตอร์รอบใหม่นะคะ วันนี้ครูแนนก็เลยจะมาสอนคำศัพท์ให้เด็กๆเรียนกันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดกี่คำ เดี๋ยวเด็กๆช่วยกันนับไปพร้อมๆกับครูแนนนะคะ เด็กๆตั้งใจดูและตั้งใจจำคำศัพท์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูแนนจะมี exercise ให้ทำค่ะ ข้อแรก a guitar a guitar a guitar แปลว่ากีตาร์ใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักกีตาร์ไหม กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ ที่เอาไว้ดีดนะคะ ทำให้เกิดเสียงนิยมเล่นกันมากๆเลยนะคะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ a bike a bike a bike แปลว่าจักรยานค่ะ ที่บ้านเด็กๆคุณแนนเชื่อนะคะว่าเด็กๆต้องมี a bike เพียบเลยนะคะอ่าเด็กๆจำคำศัพท์ให้ดีนะ และสังเกตไหมคะว่าทำไมถึงมี a เพราะว่า a ใช้แทนสิ่งที่มีหนึ่งจำนวนเท่านั้นนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่มี a แล้วเติม s แสดงว่าสิ่งนั้นมีหลายจำนวนหรือมีสองจำนวนขึ้นไปนะคะอ่ะต่อไป a teddy bear a teddy bear อ่า teddy bear น่ารักมากๆเลย เด็กๆผู้หญิงน่าจะชอบนะคะ teddy bear แปลว่าตุ๊กตาหมีค่ะ ชื่อยาวนิดนึงแต่อ่านไม่ยากนะคะ ต่อไป a skipping rope a skipping rope a skipping rope เด็กๆรู้จัก skipping rope ไหมคะ skipping rope ก็คือเชือกที่เอาไว้ใช้กระโดดนั่นเองนะคะอาอาจจะใช้ออกกำลังกายหรือกระโดดเล่นก็ได้ หน้าตาก็เป็นแบบในรูปที่ครูแนนให้ดูเลย ต่อไปค่ะ a skateboard a skateboard a skateboard อ่าอันนี้คุ้นเคยกันดี ช่วงนี้กำลังฮิตมากเลย เป็น fever ยอดฮิตของเด็กๆและวัยรุ่นเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือกระดานสเก็ตหรือเขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดนั่นแหละเด็กๆ ครูแนนเล่นไม่เป็นหรอกเด็กๆ ใครเล่นเป็นบ้างเอ่ย ถ้าใครเล่นเป็นนะ เปิดเทอมเดี๋ยวมาเล่าให้ครูแนนฟังบ้างนะคะ มาบอกครูแนนซิว่ามันเล่นยากไหมครูแนนก็อยากไปหัดเล่นเหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ pens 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 อ่าเด็กๆเห็นอยู่แล้วว่ามันมีจานสี มีสี มีพู่กัน ฉะนั้นอันนี้แปลตรงตัวเลยว่าอุปกรณ์วาดภาพค่ะ pens นะคะ ใช้เป็นคำนามก็ได้ที่แปลว่าอุปกรณ์วาดภาพก็ได้ หรือใช้เป็น verb เป็นคำกริยาก็ได้ที่แปลว่าวาดภาพระบายสีก็ได้นะคะ ต่อไปเด็กๆไปดูข้อต่อไปค่ะ Kite kite อ่าแต่ kite ตัวนี้เนี่ยมันเติม s ด้วยนะคะ ก็จะเป็น kites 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 คำนี้แปลว่าว่าวค่ะ เด็กๆเคยเล่นว่าวไหมเวลาฤดูหนาวลมแรงๆนะคะ เขาก็จะมีว่าวจุฬาว่าวดุยดุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆลองไปเปิดดูใน Google นะ ว่าว่าวแต่ละชนิดมีวิธีทำอย่างไร และว่าวแต่ละชนิดเนี่ยมันมีเอกลักษณ์แตกต่างกันนะ เช่นว่าวดุยดุยเนี่ย เวลามันขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้ามันก็จะส่งเสียงดังดุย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 ด้วยนะคะ ลองไปเปิด YouTube ดูนะ ต่อไป Chopsticks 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 อ่า chopsticks นะคะ แปลว่าตะเกียบค่ะ When you eat the noodle you can use chopsticks ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กกินก๋วยเตี๋ยวเข้าไปเด็กๆก็ต้องใช้ตะเกียบใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ chopsticks นะคะ จริงๆแล้ว chopstick เนี่ยมันเป็นคู่มันก็ต้องเติม s อยู่แล้ว มันจะใช้ a chopstick ไม่ได้ คนเราไม่สามารถใช้ตะเกียบหนึ่งอันในการคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ ต่อไปค่ะ comics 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 หรือเราเรียกอีกสั้นๆ เออ เราเรียกเป็นประโยคยาวๆว่า comic book ก็ได้ หรือว่า comics ธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเติม book ก็ได้นะคะ นั่นก็คือแปลว่าหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะคะ ต่อไป หมดหรือยังเอ่ย อ่ะยัง ต่อไป คุณแนนคิดว่าน่าจะเป็น last one แล้วแหละ roller skates roller skates อ่า roller skates เนี่ยนะคะ ก็คล้ายๆกับ skateboard เลย เพราะมันมีล้อเหมือนกัน แต่ roller skate เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่มีล้อใช่ไหมคะ เด็กๆ หลายคนอาจจะเคยเล่นคุณแนนเห็นที่ตึกคอมเนี่ย ตรงเพแลนด์นะมันมีให้เล่นด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆก็จำคำศัพท์เอาไว้นะ เวลาที่เราออกไปด้านนอกเราจะได้รู้ว่าอ๋อคำศัพท์แบบนี้มันเรียกแบบนี้นะคะ โอเค หมดหรือยัง อ่ะ หมดแล้ว ทีนี้ครูแนนจะพาเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดค่ะ วันนี้ครูแนนขอแบบฝึกหัดด้วยกันทั้งหมด สาม หน้านะคะ แบบฝึกหัดของครูแนนมีด้วยกันทั้งหมด สาม หน้า เล่มแรกที่เด็กๆจะใช้เรียนนะคะ ที่เด็กๆจะใช้ทำงานให้ครูแนนนะคะ เป็น workbook นะคะ อ่ะวันนี้ปากกาครูแนนแบตหมดนะลูก ครูแนนขออนุญาตใช้มือเขียนอาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะคะ workbook นะคะ หน้าเจ็ดค่ะ หน้าเจ็ดอ่าเด็กๆเขาบอกว่า Part B เขาบอก look at the pictures below try to remember the name of each object and say it ให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เอามาออกเสียงตามที่ครูแนนได้ พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเอามาใส่ใน part C ค่ะ เอาตัวเลข one to ten เนี่ย มาใส่ใน part C เลย Write the correct number next to the name of each picture above ให้เด็กเอาตัวเลขด้านบนมาใส่คำศัพท์ให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ง่ายมากๆ เมื่อกี้เด็กๆเรียนไปแล้วนะคะ ยังอยู่ที่ workbook นะคะ ต่อไป workbook อีกหนึ่งหน้าค่ะ อืม โอเค อันนี้เป็น workbook เหมือนกันค่ะ เมื่อกี้หน้า เจ็ด ใช่ไหมลูก อันนี้เป็น workbook หน้า แปด นะคะ ครูแนนใช้มือเขียนอาจจะไม่ถนัดนิดนึงนะ workbook หน้า แปด นะคะ เมื่อกี้เป็นหน้า เจ็ด โอเค หน้า แปด เนี่ยให้เด็กๆจับคู่ เขาจะตัดคำศัพท์มาครึ่งหนึ่งให้ ฉะนั้นให้เด็กๆจับคู่ เช่น number one P A I ฉะนั้นเราต้องเติมอะไรที่มันแปลว่า planes P A I N T S ใช่ไหมคะ เด็กๆใช้ไม้บรรทัดโยงนะ ย้ำว่าใช้ไม้บรรทัดคราวที่แล้วครูแนนเห็นมีหลายคนเลย เอามือโยงเด็กๆคะ การที่หนังสือเนี่ย มันจะดูสะอาด ดูน่ามอง ดูน่าอ่าน หนึ่ง คือเด็กๆต้องทำงานให้เรียบร้อยนะลูก อย่าให้หนังสือเราเนี่ยมันดูแบบโอ๊ย เปิดไปแล้วคุณครูเองก็ไม่อยากตรวจ ใครก็ไม่อยากอ่าน คุณพ่อคุณแม่ดูเองก็ยังปวดหัวเลยนะคะ ครูแนนมีคะแนนหนังสือคะแนนแบบฝึกหัดให้ตอนท้ายเทอมเล่มละ ยี่สิบ คะแนนเลยนะ ฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจทำงาน ทำงานให้สะอาดลายมือให้สวยให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ครูแนนช่วยอีกหนึ่งข้อค่ะ number two a guitar อ่า เด็กๆคิดว่าคำไหนที่มันเป็นกีตาร์ เด็กๆโยงเลยค่ะ อ่า คำนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวครูแนนโยงให้ดู ปึ๊บ อ่า ครูแนนไม่มีไม้บรรทัดนะลูก ฉะนั้นเด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ เพราะว่าในนี้มันตีเส้นไม่ได้นะคะ ต่อไปดู workbook เสร็จแล้วครูแนนขออีกหนึ่งหน้าค่ะ ง่ายเหมือนกันเลย ทบทวนคำศัพท์เมื่อกี้ วันนี้เราจะเอาให้จบเรื่องนี้ เราจะไม่ไปค้างในรอบถัดไปเนาะ ไม่งั้นมันจะยืดเยื้อนะคะ เนื้อหามันก็จะ เอ่อ ใช้เวลาเยอะขึ้นจากที่เราจะได้เริ่มเรื่องใหม่ๆเนาะ ต่อไปเป็น student book ค่ะ student อ่ะ student book ค่ะ หน้า สิบเอ็ด ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ Write the words from box under the correct pictures ให้เด็กๆเอาคำศัพท์นะคะที่อยู่ในกล่องข้อความไปใส่ใต้รูปภาพที่เรียนไปแล้วเมื่อกี้ ง่ายมากเลยนะคะ easy มากๆ very easy เลยนะคะ วันนี้มีงานด้วยกัน สาม หน้า ฉะนั้นเด็กๆทำงานและส่งครูนะคะ เดี๋ยวครูจะโน้ตไว้ที่โน้ตสำหรับส่งงานของวันนี้ ฉะนั้นเด็กๆเอางานไปใส่ใต้โน้ต อย่าส่งในแชทนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะเด้งรบกวนผู้ปกครองท่านอื่นที่ทำงาน วันนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ